ก็สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้พ่อควานพาคุณป้ามาเล่นโคลนเนาะ มาเล่นโคลนเพื่อจะได้ผิวจะได้ชุ่มๆนะครับผมเพราะว่า ตั้งแต่ไม่สบายมาเนาะพ่อควานก็ไว้แต่บนป่านะครับผมวันนี้ก็เลยให้มาเล่นโคลนหน่อย แล้วก็จะลงเล่นน้ำกันครับ เดี๋ยวตามมาดูว่าคุณป้าจะเล่นน้ำไหมวันนี้ <laughs> วันนี้มา
ตามไปดูกันนะคะว่าคุณป้าจะเล่นน้ำแบบสนุกสนานไหมคะ
วันนี้มา
ก็ติดตามกันต่อนะคะ
ตอนเช้าเล่นทีหนึ่งแล้วตอนเช้า ไม่ได้กินอะไรนะครับวันนี้ท้องแฟบ คือเอามาเล่นโคลนนะครับเดี๋ยวจะกิน
ตอนนี้พ่อควานก็พาคุณป้าลงมาที่น้ำมูลนะคะแม่แม่จ๋า ดูนะคะ วันนี้น้ำมูลค่อนข้างขึ้นเยอะเลยค่ะ
มา ทางนี้มา
ไม่รู้ว่าคุณป้าเราของเราจะเล่นหรือเปล่านะคะ
มา
ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณสามโมงกว่าๆแล้วค่ะ ก็ต้องพาคุณป้ามาอาบน้ำแล้วก็จะพากลับบ้านค่ะ วันนี้
มา
ก็จะให้คุณป้าลงเล่นน้ำก่อนนะคะ
ไปทางที่อื่นเถอะ มา
ติดตามดูกันนะคะ ว่าคุณป้าจะ เล่นสนุกไหม ถึงตรง ฝั่งตรงลงแล้วค่ะ เป็นทางลงเนาะ ตรงที่ น้องน้องน้องแฮปปี้เนาะ น้อง ลักกี้แล้วก็พี่โดโดมาเล่นกันค่ะ คุณแม่จ๋าแล้วคุณป้าก็จะมาเล่น ตรงนี้ประจำค่ะ เมื่อไหร่ที่พ่อควานพาคุณป้าลงมาน้ำมูลก็คือ จะลงเล่นน้ำตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นท่าทางขึ้นทางลงของน้องๆช้างทุกเชือกเนาะ ถ้ามาก็ต้องมาเล่นน้ำตรงนี้ค่ะ จุดตรงนี้ เพราะน้ำจะไม่ค่อยลึกมากเท่าไหร่ค่ะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าคุณป้าของเราจะยอมเล่นน้ำกันหรือเปล่า
ล้างแล้ว พวกปลาอะไรเนี่ย
ตอนนี้น้ำมูลก็ค่อนข้างจะขึ้นเยอะนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่า
ก็ฝนฝนช่วงสองสามวัน
ฝนตกเนาะ ฝนตกมาหลายวันแล้วค่ะ น้ำ
มามามา
ก็เริ่ม เพิ่มปริมาณเยอะขึ้น เมื่อปีที่แล้วเนี่ยคือพ่อควานจะพาคุณป้าข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ไปกินหญ้าฝั่งนู้นได้แบบสบายๆเลยเพราะว่าน้ำไม่เยอะเนาะ
เริ่มเนี่ย สดชื่นสดชื่น รับลงมานอนลงเรือ รับลงรับลงรับลงเลยเรือ รับลง ลง เออ เธอก็ทำให้ใจของฉันละลาย
อยากให้เด็กดื้อของเราได้มาเล่นน้ำแบบคุณป้านี่นะคะ
รับลงมา
ท่าทางจะสนุกน่าดูถ้าน้องแสงจันทร์ได้ลงมานี่ คงจะชอบใจน่าดูเลยค่ะ
ตักถึงกี่วันก่อน ตอนเช้าเล่นแรงไปหน่อยตอนเช้า ตอนเย็นเลยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ลบลง ลบเจ็บ ลบลง เป็นไง มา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  ดอยมา ดอยมา ดอยแม่ลงแม่ลงนอนลง นอนลงเร็ว โอ้ย โอ้ยเกือบโดนฟ้าผ่า เล่นให้เก็บให้ลูกให้ลูกให้อะไรมันหายไปหมดเลย
ก็เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
เออ
มีเพื่อนเล่นน่าจะสนุกค่ะคุณแม่จ๋าแต่วันนี้คุณป้าเล่นคนเดียวนะคะ
ใครใครเจ็บจะได้หายไปเลยไปกับน้ำนี่แหละ เอ้ย ให้ลูกใครใครเจ็บหายไปกับน้ำเลย
ดู
เร็วเร็ว แม่ลูกแม่แม่แม่มานี่มา มามามาเกาะขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนี่ มานี่มา มาเลยมามา
พอคุณป้าได้มาเล่นน้ำแบบนี้ก็เหมือนเด็กๆเลยเนาะแม่แม่
มา
<laughs> ดูคุณป้าเล่นนะคะเหมือนเด็กๆเลยค่ะ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรคุณป้าทำอะไร
อยู่บนป่า มุดหาปลา
<laughs> โกงก้น มุดหาปลาแล้วคุณป้า
เออมุดหาปลา
<laughs> โกงก้นขึ้นมาทำไม
โอ้ต่างก็มีหัวอ๋อหัวอยู่ข้างหลังตัวนี้ เฮ้ย นี่ก็เป็นเรือครับที่พ่อปัน เอาไว้
นี่ก็เป็นเรือที่ชาวบ้านเขาไว้แจวหาปลานะคะคุณแม่จ๋า
เนาะข้ามไปฝั่งนู้นครับ
ก็จะมีของพ่อควานด้วยเป็นลำคันสีขาวนู้นนะคะของพ่อควานเนาะ แต่ว่าพ่อควานไม่เคยได้ลงมาหาปลาหรอกค่ะ <laughs> ก็ เราก็ต้องมีไว้เพื่อเผื่อว่าหน้า หน้าขุดมันหน้าอะไรนี้ต้องข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะคะคุณแม่จ๋า ขุดมันหาหน่อไม้เนาะบางทีก็ได้ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเราจะ ยืมของคนอื่นเขาก็ไม่ได้เพราะว่าทุกคนเขาก็ต้องมีมีประจำบ้านไว้
โดน ถอย
คุณป้าเล่นเหมือนเด็กๆเลยค่ะคุณแม่จ๋า
โอ้โคนเยอะ มันง่ายหรอก
นานแล้วเนาะที่คุณป้าไม่ได้ลงน้ำ ส่วนมากพอควานจะเอาไว้บนป่าค่ะ
เอา
สนุกเขาใหญ่เลย
ลงลงเอา มานี่มามา มาที่นี่มาที่นี่
ต่อให้เป็นช้างโตพอเจอน้ำก็เล่นเหมือนเด็กๆเหมือนกันเนาะคุณแม่ <laughs> ต่อให้เป็นช้างโตพอเจอน้ำก็เล่นเหมือนเด็กๆเลยค่ะ
มานี่มา โอ้ย นี่มามา ทางนู้นทางนู้นทางนู้นจะโดนเรือเขาไป ลงลง ลงเรียบ ลงลง ไอ้แซ่
คุณป้าก็ทำ
โอ้ โดนการโตนี่เลย ลงลง เอาลงลงเรือ ตอนนี้เอาเอา ถูหน้าถูตาก่อน เจ๊ใจดี เอา เอา ถูให้ ถูให้นี่ถูให้ สนุกใหญ่เลยเนาะ
สนุกใหญ่เลยค่ะ
นี่ถ้าเจ้าแสงมานี่รับประกันความมันเลย
ถ้าน้องแสงจันทร์มาด้วยนี่คงจะบันเทิงน่าดูเลยค่ะแม่แม่จ๋าไม่รู้ว่าพ่อควานจะเอาขึ้นได้ไหมคะ <laughs> ถ้าเจอน้ำแบบนี้เนาะ หรือว่าจะกล้าลงเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
เฮ้ยเอา เดี๋ยวนะ ลงลง ลงเจ็บ ลงลง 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 เอาเลยเรือ มาไหนเรือเฮ้ย เฮ้ยมวย เรือไหนเรือไหน ดู ดูเลยดู
อืม ดูทำนะคะ อ้าว
เฮ้ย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  เฮ้ย ถอยมาถอยมาถอยมา
อาบน้ำเสร็จก็ขึ้นไปถูตัวก่อนนะคะ แล้วก็จะลงไปขัดตัวอีกครั้งค่ะ นี่พ่อควานพาขึ้นมาถูต้นไม้นะคะ
ถูได้ ตามสบายเลย นี่แปลงธรรมชาติครับผม เพราะควานขัดไม่ไหว ต้องใช้ตัวช่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามา
ต้องให้มาถูต้นไม้นะคะ ที่ใครของ
ต้นต้นไม้นี้ลื่นแล้วครับ
ตัวคุณป้า ลื่นแล้วเนาะ
คือเขาไม่มีความอยาก
เพราะว่า
ทีนี้เขาถูก็ไม่ค่อยสนุกไงไม่มัน มันจะลื่นถอยมาถอย ไปก็ได้นะไปกดต้นเห็นไหมเห็นไหม
อยากเข้าป่า
ถอยมาถอย ถอยมาถอย ถอย ถอย เอ้ยมือ มามามาไม่ถูบ่ ต้นไม้มันลื่นแล้ว
ไม่ยอมถู
ต้นไม้
ต้นไม้ก็คือ
ต้องถูบ่อย
จนเปลื ลื่นแล้วค่ะคุณแม่จ๋าเพราะว่า ใครๆมาก็ถูเนาะ จนต้นไม้จะไม่มีเปลือกอยู่แล้วค่ะนี่ ดูคุณป้าก็ถูนะคะ
จะได้ปัดเป่าโรคภัย ขัดตัวให้หมดสะอาดสะอ้าน เนาะ อาจจะกินเปลือกนี่เหรอ ถูเร็ว ถูเร็วถูเร็ว เก็บตัวดึงเลยเก็บมาเก็บมาเก็บเก็บตัวดึงเลยเก็บมวยเก็บมือเก็บ เก็บมาเก็บเก็บมาเก็บมาตัว
ตาม ตามป่าแถบนี้ก็เป็นแหล่งอาหารของชุมชนเรานะคะแม่แม่จ๋ามีอาหารธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เก็บมือเก็บตัวเก็บ เก็บมวย เก็บมวยเก็บเก็บเออเก็บเก็บดึงมา
มีทั้งหน่อไม้เนาะมีทั้ง
เก็บมา
แบบ
เก็บมา
ทั้งจิ้งหรีดอะไรก็มาขุดกันแถวนี้แถวนี้แหละค่ะคุณแม่จ๋าทั้งมันทั้งอะไรเนาะที่ชุมชนของเราจะมาหากันแถวนี้ค่ะ
เก็บมา เอา เอา ยกขายก
เพราะว่าเป็นป่าแถบริมน้ำมูลเนาะ
เอา
จะมีทุกอย่างให้ ชุมชนของเราได้หากินเลยค่ะ มีทั้งถ้าข้ามฟากไปฝั่งนู้นก็
เอาเอานี่เอา
เห็ดขมค่ะเห็ดขมเห็ดยูคาเนาะกำลังออกเลย
โอ้ย ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้วปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เห็ดขมเห็ดยูคาออก
เอาไว้ไม่ได้ครับทู่ เดี๋ยวหาย เฮ้ย
ต้องเก็บขึ้นไปด้วยนะคะเพราะว่า เก็บเราวางเราทิ้งไว้ที่นี่ไม่ได้เดี๋ยวหาย
นะ เดี๋ยวจะให้ไปเล็บยาเดี๋ยวรอไปบ้านพอดี ถึงนู้นพอดี ระยะทางไกล
เอาโซ่ขึ้นนี่ก็จะลงไปล้างตัวครั้งอีกครั้งนะคะแล้วก็จะพาคุณป้ากลับบ้านค่ะก็ระยะทางเขาก็ไกลพอสมควร
เอา ใช่ครับผม
น่าจะ
เออสองโลได้
เกือบสองโลได้เนาะ
สองโล เฮ้ย นี่
ถูตัวเสร็จแล้วก็ลงมา ล้างตัวก็ล้างตัวอีกครั้งนะคะก็จะพาคุณล้างตัวรอบนี้ก็จะพาคุณป้ากลับบ้านแล้วค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลงลงเอาเอานี่เอาเอาเอา เอา เข้าที่เอาเอา เข้าที่เอา ล้างโซ่ก่อนเอานี่เอา โอ้ยมันจะเละหมดว่าโซ่ฉัน โอ้ย ล้างแล้วตัวได้อย่างนี้แล้วนี่ ต่างมีหัวอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำก็ไม่ค่อยชื้น
ล้างตัวก่อนกลับบ้านนะคะ
นี่ถ้ามีเพื่อนเล่นนะจะเล่นสนุกกว่านี้ครับผม อันนี้ครับ
ถ้าคุณป้ามีเพื่อนเล่นนี่จะเล่นสนุกกว่านี้เลยค่ะคุณแม่จ๋า แต่นี่คือเล่นเชือกเดียวเนาะ เลยไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ ขนาดไม่คึกคักนะคะ ยังเหมือนยังเหมือนเด็กๆเลย
เอา มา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 เดินมามา มา มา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  มามาเดินมา ไปไหนเอา ถอยถอย มามาถอยมาถอยมาเลยยุ่ง ถอยมา
ขึ้นฝั่งมาแล้วนะคะ ก็จะรอดูว่านะคะ คุณป้ามาเจอ น้องๆวัวที่ยืนอยู่ข้างๆนี้คุณป้าจะตกใจหรือเปล่านะคะ
มาดิมา
ไม่น่าจะตกใจเพราะว่าคุณป้าก็เจอบ่อยๆเนาะ
มามา มา
นะคะ เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ
มาดิเอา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 
อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ
เอาดิเอาเอา เอา
เพราะว่า วันนี้ค่ำแล้ว
จับตู้ก่อน เอา
น้องวัวเยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่เลี้ยงวัวของชาวบ้านของเราด้วยนะคะ
อ่านปล่อยเลย ไอ้ปืนจ้านี่กันเนี่ยสัตว์แต่ปืนไว้แค่เป๊ะไป
น่าตั้งกลับบ้านเลยค่ะแม่แม่จ๋า ถ้าทางจะคิดถึงบ้านอย่างแรงเลย พ่อควานจะเดินตามทันไหมคะเนี่ย แม่ควานด้วยจะเดินตามคุณป้าทันหรือเปล่า
แต่ไม่ได้ดู ปกติไอ้ตกลอกแล้วเนี่ย
ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่มีไม้กันสั่นกันเนาะ
เอาไปดิ ให้ทับเจ้าเถอะโก้ ให้ทับเจ้าโก้แกจะไม่อยู่ มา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 กินไหมนี่มามา กินน้ำไหมนี่มามามา เฮ้ยกินไหมนี่มามา
พ่อควานจะให้แวะกินหญ้าข้างทางไม่รู้คุณป้าจะยอมทานหรือเปล่านะคะ
กินไหมนี่มามา
จะแวะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
มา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  มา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 
แวะไหม แวะก่อนแล้วพ่อ
เดี๋ยวแวะก่อนมันยังนี่อยู่
แวะก่อนนิดนึง
กินก่อน
เติมพลังก่อนกลับบ้าน เพราะว่าต้องเดินทางไกล
มา
ไม่รู้คุณป้าจะหอบหรือพ่อควานแม่ควานนะคะ
มามา
ที่จะหอบก่อนนะ
มามา เอา เอา เอาบดทูบน เอากินไหมนี่น้ำนี่ บดทูบน บดทู ปกติกินน้ำไม่ก็ได้ เป็นที่อับนี่ เอานะไม่ใช่เป็นที่อับตัว ตัวเป็นที่อับชื้น
ปกติต้นต้นหนามแบบนี้นี่คือจะเป็นอาหารของช้างอีกประเภท
มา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  กินไหมไม่กินก็กลับบ้านได้ไหม
อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ไม่กิน กินไหม
มันอับ น้ำที่นี่
ไม่กินไม่ยอมทานค่ะ ถ้าทางคิดถึงอยากกลับบ้านอย่างแรงแล้ว
มามามา ไปกลับบ้าน แม่ควานเดินเด้อ เอานี่ครับ เฮ้ย ไอบีออนก่อนครับ
ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะแม่แม่จ๋า ต้องเดินทางอีกไกลเลยค่ะ สำหรับ
ไปด้วยกันครับ
เดินทางกลับด้วยกันค่ะ
ก็สวยไหมครับคุณแม่จ๋า
สำหรับคลิปนี้ก็
ก็เป็น ปกติแล้วน้ำจะท่วมถนนสายนี้หมดเลยนะคุณแม่จ๋าเวลาน้ำมาเนี่ยครับ ท่วมหมดเลย ถนนสายนี้ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋า ก็ไว้พบกันโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ